มีคนอยู่ข้างใน โอ้โหนิ่งมากครับ เฮ้ยพี่โดนเลยมาแล้ว นี่ไงทุกคนบอกแล้วACE 32ปืนดีที่ไม่มีใครใช้ สวัสดีมนุษย์ทุกคนนะครับช่วงนี้ เห็นมีคนบอกว่า ผมแบบเสียงเปลี่ยนไปหรือเปล่าเป็นหวัดหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเนื่องจากว่างานผมมันใช้เสียงนะทุกคนแล้วก็ ทำคลิปก็ใช้ด้วยนะstream ทำคลิปกับ stream นี่ก็ใช้เหมือนกันก็เลยอาจจะทำให้มีเสียง ไปบ้างนะครับอ้าวเพื่อนไม่มีใครนำเลยเหรอ แล้วก็สุ่มมาเล่นกันหน่อยนะครับจริงๆไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือตอนแรกอะผมสุ่มทีมเล่นไปแต่ลืมอัดคลิปนะครับก็เลยอ่ะไหนๆก็
Let's head to here.
สุ่มทีมแล้วก็เลยสุ่มมาเลยแล้วกันนะครับแต่จริงๆผมเล่นไปก่อนหน้านั้นแล้วนะเสียงก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับจริงๆก็ไม่ได้ไอหรือว่าจามอะไรนะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าแปรงใช้มานานแล้วไม่ใช่ยังจะมาตลก อาจจะเสียงมีบางทีจังหวะเสียงพูดเบาไปบ้างนะครับ หรืออาจจะดังอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเพื่อนมีคนข้างล่าง ได้ปะน่ะ ชิบหายแล้วโอ้โห sorry bro ชุบไม่ทัน
Sorry bro โทษทีเพื่อน
คือเขาซ้ำเพื่อนเราเลย
อุ๊ยงานดีนะเนี่ย
ทำไมมีคนมายิงเรา ซอมบี้บัง
ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
มีคนอยู่ข้างหน้าวะเพื่อน
FC ขาหื่นรวมตัว
<laughs> เรียกข้างหน้าอุ้ยข้างหลังก็ยิงอีก อุ้ย อ้าวคนนี้หยุดยิงอุ้ยเราก็หยุดยิง เนี่ย เอากดเก็บไม่ติดอีกอะไรเนี่ย ใครมันยิงอะไรข้างหลังวะเนี่ยทุกคนผมกดเก็บไม่ติดสักที เพื่อนมาอยู่ข้างหน้าครับ เมียว
Help!
อุ้ยใครโยนระเบิดกลับมา อ้าว <laughs> เอ็มไม่โดน คือเราโยนไฟเขาโยนระเบิดกลับมา
ช่วยด้วย
กำลังไป โอ้จะรอดไหมเนี่ยเพื่อนอยู่ข้างนอกครับ
Sorry bro โทษทีเพื่อน
อุ้ยรอดได้ไงไอคนเมื่อกี้ลูกซองด้วยทุกคนเพื่อนเราโดนลูกซอง โอ้โห เพื่อนไม่ได้เล่นเลยครับ เพื่อนตายเลยเอาไปบัวปิดมิดเดี๋ยวเราตามไปเพื่อน เฮ้ย ไอ้นี่มัน snipe ยิงคนหรือบอทเนี่ยถามจริง ใครที่ไม่เคยเล่นรีวิกนะครับบอทรีวิกโหดมากผมบอกเลยทุกคนยิงแรงมาก เอ้าเดี๋ยวสองคนเหรอ นึกว่าคนเดียว สองคนนะครับสองคน ไอ้ผมนึกว่าคนเดียวตอนแรก
Marked a location.
<coughs> มันโปรปะเนี่ยทุกคนทำไมมันยิงแต่แขนผมอะเกาะผมไม่ลดเลยเนี่ย
いいですよ。もうバッチリです。
<laughs> เสียงจะแหบๆนิดนึงเหมือนคนเพิ่งตื่นนะครับทุกคน <laughs> อาจจะมีแบบจังหวะไอบ้างผมคอแห้งไง มีคนโดดตรงนี้พี่ชาย
Watch out!
พี่ชายระวัง ไอ้นี่มันลงน้ำเหรอเนี่ย มันคนนะเนี่ยทุกคน เนี่ย เขาคนนะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ว่ายน้ำเฉยเลยไอ้เบอร์3คนข้างบน อ้าวนั่นไง เขาก็เลยไปยิงนะครับเบอร์3ดีไม่โดนลาก เราสุ่มมานี่ธงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ้าว อุ้ย เฮ้ยโดดมาใหม่เหรอ
Help! Mark the location.
ว้าวเฮ้ยข้างหลังพี่เบอร์ 3
Marked a location. Marked a location.
ไม่รอดแล้วเลือดไม่มี
Marked a location.
ไม่มียา
Marked a location.
เฮลไม่ได้ ตายด้วยกันนี่แหละ
Marked a location. Help!
โหเลือดไม่มี
Marked a location.
กระโดดยิงได้ปะ อ้าวพลาด sorry bro
Sorry bro โทษทีเพื่อน
จงกลับมาเบอร์ไหนเนี่ยเบอร์4
Thanks.
Thank you, bro.
Thank you bro ให้
Okay, thank you.
<laughs>
Help!
อ้าวฝั่งเพื่อนเอ้า เสียง snipe เพื่อนโดน
Help!
snipe ยิงเหรอเนี่ย เพื่อน โดน snipe ข้างหลังโอ้โหวิ่งกันเต็มเลยครับ
There are enemies nearby. Marked a location.
โอ้โหยิงเข้าหัวผมเฉยแล้วคนหรือบอทก็ไม่รู้เนี่ย
Thank you, bro.
ผมว่าไม่น่าจะบอทหรอกต้องคนแล้วล่ะครับ แต่ยิงคมมากอะเข้าหัวเลยนัดเดียวเอ๊ะข้างหลังสไนมันยิงจากไหนเนี่ยทุกคน
Thank you.
โอ้ยโอ้โห ขึ้นไปไม่ได้แล้ว ยาก็ไม่มีแล้วนอกวงใครยิงอะไรไม่รู้ ชิบหายแล้วจ้า ผมลืมเปิดไมค์ไปเนี่ย เดี๋ยวอัดคลิปออกมาไม่มีเสียงพูดอีก เฮ้ยเพื่อนเขาวงเจ็บเพื่อนไม่มียา เฮ้ย คนโคตรเยอะเลยครับ โคตรเดือดเลยอะสุ่มทีมเดือดกว่าเล่นคนเดียวอีก เอาเพื่อนไม่หลบเดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้ข้างหลังตายอย่างเงี้ยโหไม่มียาเลยครับ ชิบหายแล้วเพื่อนไม่มียาครับเหลืออันสุดท้ายแล้ว ทำไมผมรู้สึกตรงนี้มันมีวะ แต่ไอ้ข้างหลังสไนที่เพื่อนบอกอะที่เพื่อนโดนยิงเอ้ย ก็นึกว่าเสียงใครเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เอาเดิน เพื่อน <laughs> ขยับไม่ได้เมื่อกี้ เพื่อนก็ขยับไม่ได้ครับมันเหมือนแอนิเมชันติดกัน hitbox นี่เลย โอ้โหเก็บสี่ เสียงผมเป็นไงวะเมื่อกี้ไปฟังดูแล้วก็ปกตินะ อาจจะมีแบบจังหวะเสียงที่แบบเบาลงอ่ะคือมันเป็นจังหวะที่ เสียงแหบแห้งไงครับทุกคนคอแห้งนะคือก่อนหน้านี้ผมเล่นมา2เกมแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเลย
ไม่
เต็มเลยเพื่อนไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้วเพื่อนโอ้โหโคตรเยอะเลยไม่อยากแหกปากเยอะนะทุกคนเจ็บคอมากขอปืนก่อนจ้า วีเพื่อนเราเก็บ2เลยเหรอเฮ้ยทำไมเพื่อนโหดจังอะ เฮ้ยจอสะบัด เฮ้ย มีคนใช้บัตรเพื่อนไซตามะ <laughs> อาจารย์ไซตามะ เขาบัตรต่อย นี่ไซตามะอุ้ย เพื่อนเราไล่ยิงเลยครับผมไม่มีเลือดแล้ว เอาเบอร์หนึ่งหลุด หมดยัง อุ้ยเราไม่ได้คิวเลยเพื่อนเราไล่ยิงอย่างเดียวเลยทุกคน มี snipe ลบก่อนหายาก่อน ไม่มียาเหรอ ใครเขายิงอะไรอยู่ฝั่งนู้นเหรอ มีคนอยู่ฝั่งนู้นทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ละ
Watch out!
ข้างหลังยิงนะเมื่อกี้ ไม่นี่ใครว่ายน้ำ
Watch out!
แป๊บหนึ่งเพื่อน จัดการมนุษย์เงือกก่อนเอ32 นี่ว่ามาลองใช้กันดูครับ
Watch out!
ปืนที่ดีที่สุดในเกมเอ32มีคนอยู่ข้างใน โอ้โหนิ่งมากครับ เฮ้ยไม่โดนเลยมาแล้ว นี่ไงทุกคนบอกแล้ว ACE 32 ปืนดีที่ไม่มีใครใช้
Wow!
ทำไมสีปืนมันเปลี่ยนปะเนี่ยทุกคนดู สีปืนใหม่มันแบบยังไงไม่รู้อะ อุ้ยเพื่อนเราโหดจังอะ ผม assist ครับ หมดยังอะ ไปครับเราใช้ ACE 32 ทั้งเกมไปเลยนะทุกคน โอ้โหไม่ทันเพื่อนครับ เพื่อนเรายิงตลอด วิคนเยอะมากครับ22คนแล้วอะ ฝั่งนู้นเพื่อน ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
มีเหลืองแล้ว
ตรงนี้ ครับ
Watch out!
มีคนวิ่งไปหลังต้นไม้ อ้าวเข้าหัวพอดีครับโอ้โหฟุกมาก ปืนนี้เป็นปืนที่ใช้ดวง ใช้ฝีมือ20นะทุกคนใช้ดวงอีก80 <laughs> เห็นปะยิงมั่วๆถึงจะโดนถ้าตั้งใจยิงอ่ะจะไม่โดนต้องยิงแบบคอเคสต้องยิงมั่วๆมันถึงจะโดนนะปืนเนี้ย คล้ายๆกับปืนฟาร์มัส ยังไม่อุ้ยวงยังไม่เล็กนะทำไมมันเหลือ6คนวะเนี่ยมีโปรปะวะ มีโปรปะเนี่ยหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยโปรเบอร์ซี่วิ่งไปทางนั้นมีคนเหรอ <laughs> เบอร์3คือบีบแต่ตลอดครับแต่ยังไม่เจอใครเลย วงมันยังต้องอีก2วงอะนะ เฮ้ยทำไมจอดอะอ้าวน้ำมันหมดแล้วเพื่อน อ้าวชิบหาย เฮ้ย เพื่อนงูโอ้โหเพื่อนเกือบตายครับ งูฉก ถึงว่าทำไมเพื่อนกระโดด ทุกคนเนี่ย
Watch out!
เมื่อกี้เพื่อนเขากระโดดนะ นี่มัน step ไอ้นี่นี่ ROS นี่ใช่ปะ กระโดดเนี่ย <laughs> เนี่ย step ROS ทุกคนกระโดด ROS จะกระโดดตลอดเวลานะครับกระโดดยิงกระโดดหลบเหลือ2คนแล้วครับตอนนี้ ขึ้นได้ปะ อุ้ยร้อน เอ้าเพื่อนไปยิงใคร เพื่อนน่าจะซ้ำเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะพยายามปีนให้ทุกคนดูก่อนมันปีนได้นะทุกคนตรงเนี้ยผมเคยปีนเสาอากาศอยู่ครับแต่ตรงเนี้ยปีนจริงๆอะปีนง่ายกว่าอีก เนี่ยต้องหาแบบทางที่มันระนาบเดียวกันนะ เอาแล้วเพื่อนไปยิงเขาเฮ้ยเอ้าเพื่อน
Marked a location.
กอซ่าเหรอ โอ้โหแล้วดูปืนเราเนี่ยไอ้บ้าเฮ้ยชิบหายแล้วครับเพื่อน ใครทักมา อยู่หลังหินทุกคน ไปแล้วไปชุบเพื่อนก่อนเอ้าเพื่อนตายเฮ้ยมันลากเลยเหรอ sorry bro
Sorry bro โทษทีเพื่อน
ผมนึกว่า เพื่อนแค่น็อกเฮ้ยแล้วอีกคนนึงไปไหน เบอร์สี่ ชุบกันเหรอทุกคน โยนระเบิดไปแล้วไม่เห็นโดนเลยครับหรือว่ามันอยู่ในบ้านไหมเนี่ย เอา เฮ้ยมันชุบกันแล้วโอ้โห กำ
Attack the mark.
โอเคระเบิดลูกนี้โดน อ้าวยิงเข้าหัวแล้วเมื่อกี้ ผมยิงเข้าหัวเขานัดสุดท้ายครับนัดเดียวแหละ แต่ว่าเขายิงผมแบบเกือบตายแล้วไงเนี่ยแล้วผมโยนระเบิดโดนเพื่อนเขาด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนคอยดูมันจะเห็นเพื่อนเขาไหมเนี่ย คือเราโยนระเบิดโดนเพื่อนเขาอะแต่ว่าไม่โดนเขาอะโอ้โหถ้าโดนเขาก็คือได้ที่สองอะเอ้ยได้ที่หนึ่งเลย เฮ้ยมันเป้าดูขนาดนี้เหรอมันโปรไปดิเพื่อนโอ้โหระเบิดไม่โดนโอเคทุกคนก็พอก่อนละกันนะครับไม่ไหวละเจ็บคอ <laughs> เจ็บคอละ ขนาดไม่ค่อยได้พูดอะไรด้วยนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนขออภัยในเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาเป็นปกติ ทั้งงานทั้งทำคลิปทั้ง พูดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้บางทีมันก็ใช้เสียงเยอะนะช่วงนี้ เดี๋ยวพอผ่านช่วงเดือนตุลาไปก็น่าจะปกติแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ